ขึ้นไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหวต้องถอยกลับลงมา น่าจะต้องกลับทาง ครั้งก่อนก็เคยมีแบบนี้คันหนึ่งแล้วแต่ว่านู่นเป็นรถ Isuzu เหมือนกัน มันบังเอิญไปหรือเปล่าเนี่ย Isuzu 2 ครั้งเลยที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ขึ้นข้างครับไต่ขึ้นไปอีกเลนนึงไหวไหม ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับไหวหรือเปล่าแต่ที่จริงผมว่ารถมันไม่น่าหนักนะเพราะว่ามัน คือมันบรรทุกของมาให้บิ๊กซีผมว่ามันไม่น่ามีอะไรหนักนะขึ้นไม่ไหวครับขึ้นไม่ไหว ล้อหมุนฟรีครับอีกข้างหนึ่ง เอาครับขึ้นไม่ได้ครับต้องถอย กลับ มาเข้าตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยก็ถอยเข้าตรงนี้แล้วก็ลงกลับไปทางนั้น